พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ราคาร่วงยกแผงตั้งแต่ช่วงท้ายการซื้อขายวันนี้ และร่วงหนักต่อเนื่องมาในเช้าวันนี้ โดยราคาหุ้นทั้งกลุ่มปรับร่วงลงยกแผงตั้งแต่เปิดตลาดทำการซื้อขาย 3-5% พร้อมกับมูลค่าการซื้อขายหนาแน่น ติดอันดับ 1 ใน 5 หุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายบนกระดานหุ้นไทยทั้งกลุ่ม เรากำลังพูดถึงหุ้นในกลุ่มสื่อสารที่มีประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับการประมูล 4G บนย่านความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่มี 3 เจ้าตลาดเดิมอย่าง ADVANC dtac True และ 1 ผู้เล่นหน้าใหม่อย่าง JAS เข้าร่วมสนามประมูลชิง 2 ใบอนุญาต การประมูลเริ่มต้นเมื่อ 10 นาฬิกาของวานนี้ จนขณะนี้ผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ผู้ชนะการประมูล ขณะที่ราคาประมูลสูงกว่าราคาเหมาะสมกว่า 130% ของราคาเริ่มต้นประมูลไปแล้ว การประมูลผ่านไปกว่า 74 รอบแล้ว ราคาประมูลอยู่ที่ใบละประมาณ 37,000 ล้านบาท รวม 2 ใบมีมูลค่ากว่า 74,000 ล้านบาท มากกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้ว่าไม่น่าจะเกินใบละ 20,000 ล้านบาท ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนได้ ADVANC มีความจำเป็นมากที่จะต้องชนะการประมูลอย่างน้อย 1 ใบอนุญาต เพราะไม่มีคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในมือ ส่วน dtac ก็จำเป็นต้องชนะการประมูลอย่างน้อย 1 ใบอนุญาตเช่นกัน แม้จะมีคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ แต่ต้นทุนส่วนแบ่งสูง อายุการให้บริการสั้น เพราะอายุสัมปทานจะหมดลงในปี 61 นี้ ส่วน True เป็นผู้นำการให้บริการ 4G อยู่แล้ว การได้คลื่นเพิ่มจะสามารถรักษาตำแหน่งไว้ได้ แต่จะเพิ่มภาระต้นทุนสูงขึ้น ขณะที่ JAS หากได้ใบอนุญาตที่ราคาสูง จะเป็นภาระมากกว่าประโยชน์ เนื่องจากต้องลงทุนใหม่เองทั้งหมด ในระยะสั้น ราคาประมูลพุ่งไปกว่า 130% ของราคาประมูลเริ่มต้น ไม่ส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มสื่อสาร โดย True จะเป็นหุ้นที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม หากราคาหุ้นในกลุ่มสื่อสารปรับตัวลงไปมาก ADVANC จะเป็นผู้เล่นที่เสียประโยชน์น้อยที่สุด เนื่องจากมีศักยภาพในการแบกรับต้นทุนได้มากที่สุดในกลุ่ม บทวิเคราะห์โบรกธนชาติระบุว่า ราคาการประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ทุกๆ 5,000 ล้านบาทที่สูงกว่าคาดการณ์จาก 20,000 ล้านบาท จะกระทบต่อราคาเป้าหมายของหุ้น ADVANC 0.6% หรือ 1.70 บาทต่อหุ้น dtac 3% หรือ 2.10 บาทต่อหุ้น และ True 2.3% หรือ 20 สตางค์ต่อหุ้น นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำซื้อ ADVANC เพราะจะได้รับประโยชน์มากที่สุด หากชนะการประมูล 4G คลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์อย่างน้อย 1 ใบอนุญาต